หมอกมันมัวมาก มันมองไม่เห็นอะไรเลย ลูกชิ้นมาสั่นนี่เลย ได้แล้วลูกชิ้นปลาของยายเลย หมอกมันเริ่มจะไปแล้ว ในที่สุดเราก็มาแหละ เพราะว่า คิเร น่าจะเป็นโรงทาน ที่นี่น่าจะศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าขนาดเรา เพิ่งเข้ามาก็ยังได้รับของแจกค่ะทุกท่าน <laughs> ยายเลยยายเลยมีความปลาบปลื้มมาก ก็จะมาที่นี่เพราะมาเขาอยากกิน โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้ว สวัสดีที่นิโกะค่ะ เรายังอยู่ที่นิโกะนะคะ แต่ว่ากำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ลูกเขยมาก็จะพายายเลยไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ เพราะว่ายายเลยบอกว่าอยากจะไปขี่กระต่ายค่ะ ลูกเขยจัดให้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับยายเลยและครอบครัวโดด้วยค่ะ เดี๋ยวตามยายเลยไปขี่กระต่ายกันค่ะ คือเราก็อุตส่าห์แบบดันด้นพายายเลยขับรถขึ้นมาจนจะจะอ้วกแตกอ้วกแตนทุกท่าน แต่พอขึ้นมาแล้วอ่ะ ด้วยความที่วันนี้มันเป็นวันที่ฝนจะตก มันก็เลยแบบเมฆหมอกคือมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เลยกำลังนั่งคิดกันอยู่ว่าจะเอายังไงจะจะจะกลับไปหรือยังไง <laughs> มันแบบหมอกเต็มเลยทุกท่าน เนี่ยทุกท่าน หมอกมันมัวมาก มันมองไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเราขึ้นไปแล้วก็คือขึ้นโรปเวย์อะมันขึ้นไปมอง ดูวิวข้างบนใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันมองไม่เห็นเราก็ขึ้นไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า เนี่ยหมอกเต็มเลยเนี่ย อากาศไม่อำนวย อุตส่าห์ขับรถขึ้นมา <laughs> เกือบแม่น เกือบแม่น เกือบแม่นออกทางเก่าเขาที่กินเมื่อเช้านี่ มันมองไม่เห็นอะไรเลย นันไทซัง นันไทซัง ภูเขานันไท นันไทซังโน ชิซัง ภูเขาเนี่ยทุกท่าน เราก็จะขึ้นโรปเวย์ไป แล้วก็มองลงมาแบบดูวิวข้างล่างใช่ไหม คือถ้าเกิดว่า มันมีหิมะมันก็จะสวยด้วยนะ ตอนนี้หิมะมันก็ยังพอมีเหลืออยู่เห็นไหม แต่ว่ามันเนี่ยหมอกเต็มเลยมองไม่เห็นเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนู่นนะ เราอยู่บนท้องฟ้าทุกท่านเมฆหมอกกำลังไหล ก็เลยคงจะไม่ได้ปีนกระเช้ากระเช้าแล้ว ไม่ได้ขี่กระเช้าแล้ว
นู่นไปต้นต้นไม้
นู่นแต่ก็มีคนขึ้นนะทุกท่าน มีคนขึ้น
ขึ้นกับจ้าแต่ว่าเห็นอย่างเอาไป
เนี่ยเขาก็จะไหลขึ้นไปแล้วทุกท่าน แต่ขึ้นไปถ่ายอะไรก็ไม่เห็นทุกท่าน
อืม
ไม่เห็นขึ้นไปดูวิว แต่มันก็ไม่เห็นวิวหรอก
เวิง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 กะเวิงเวิ
นี่ อันนี้เราจะถ่ายรูปให้อ่าอย่าเลยพี่พี่
ง พอแล้วสิทายเอา
พี่ซื้อหันมั่งนี่หันมั่งนี่เลยหันมาหันมา หันมาพี่พี่ยังวะพี่ <laughs> บอกให้พีดกับบ่พีดเว้ย
มึงถ่ายบนโต๊ะอยู่เนาะ
บอกให้พีดกับบ่พีดเพิ่นสิไปหากล้องเพิ่นสิย่ามไปสิได้ถ่ายโอ้ย
ไปไกลแล้วถ่ายแล้วผม
ไปฮอดไสแล้ว
เดี๋ยวเขาลงมาสิทาย
บอกให้พีดกับบ่พีดเว้ย
อ่ะพีดพีด
ไปฮอดซิเลอร์แล้วไปฮอดพุ่นแล้วพุ่นนะเขาสิมาพีดย่ามนี้มันก็ถ่ายบ่ได้แล้วเนาะพุ่นนะ
งงเงงงงเงงสิ งงเงงงงเงงว่าสิ นั้นโอ้
พุ่นนะมันลอยขึ้นไปบ่ล่ะ
โอ้ถ้าถ่ายตัวลงมาถ้าถ่ายตัวลงมา
โอ้สวนละสวนละ สวนกันแล้วพุ่นนะ
ถ้าถ่ายตัวลงมา
โอ้ เนี่ยท่านเห็นไหมมันขึ้นไปแค่นี้มันก็มองไม่เห็นแล้วเนี่ย โนริไตเดสกาโคเร
สิถ่ายไปนี่ละกูขี้เหรอสุเอ้ยอันนี้ก็ได้ก็สิว่าอยู่ก็
<laughs>
แต่ว่ากูบ่ได้ขี้กูก็ถ่ายเอาประกอบ ถ่ายใกล้ๆนี่ล่ะ
ไม่ได้ขี่ ขี่ก็ได้ได้ละขี่ซื่อๆ
บ่บ่มันมืดมันบ่เห็น
ถ่ายละถ่ายละ จะถ่ายไปอวดเพื่อนบอกว่ามาแล้วแต่ไม่ได้ขี่ พาขี่ซะบ่ขี่ซื่อก็ได้ ขี่ขึ้นแล้วก็ขี่ลง <laughs> เนี่ยถ้าเราขึ้นมันก็จะเห็นน้ำตกที่เราไปดูมาเมื่อวานเนี่ยทุกท่าน ตอนนี้คือขึ้นไปแล้วมันก็ไม่เห็นเพราะว่าเมฆหมอกมันหนามาก เนาะเมฆมันไหลมาแล้วขี้เมฆขี้เมฆขี้ฟ้า
นี่แหละคือปุ้งกี
บุ้งกี้เลยอยากขึ้น แต่มาก็จะขึ้นไปแล้วก็จะไม่เห็นอะไร
นี่แหละคือปุ้งกี
บุ้งกีวะสันโอ้ยเสียดายเด้
ไม่เสียดี
ลูกศิษย์วะสันเนี่ยเลย
ลูกชิ้นปลาก็ลูกชิ้นมัน
ดังโง่เนี่ยเลยบอกลูกชิ้นวะสัน ลูกชิ้นปลาวะสัน
ลูกชิ้นปลา
เหมือนแม่บุเรียวอ่ะแม่บุเรียวมาตอนแรกก็มาเห็นโอ้ยแลนไซลูลูนึกว่าลูกชิ้นปลา ธรรมชาติ โมจิ โอ้ย เสียเซนเบิร์ด เฮาก็มาเนาะมาเราก็อยากจะกินอะไรแบบไทยๆเนาะเขานึกว่าลูกชิ้นปลาเนาะแล้วก็ซอสมันก็แบบดำๆใช่ไหมแล้วก็โอ้ยวิ่งใส่เลยจ้า ที่ไหนได้ <laughs> มันเป็นดังโงเป็นโมจิก้อน โอ้ย ตกใจเบิดนึกว่าลูกชิ้นปลา เนี่ยทุกท่านมันเริ่มหมอกมันเริ่มแบบอันนี้แล้ว
บ่ทางพี่มันหนาทางพี่มัน
เห็นบ่น้ำตกเห็นบ่น้ำตกนะ เห็นบ่น้ำตกนั่นนะ
อืม
เนี่ยทุกท่านถ้ามันฟ้าสว่างแล้วมันจะเห็นน้ำตกนี่เห็นไหม สวยมากเลยอะ แล้วก็เนี่ยเส้นทางคดเคี้ยวเนี่ย ที่เราวิ่งมาตะเกีย
มือมัวมน
เหมือนเราอยู่ เหมือนเราอยู่บนท้องฟ้า เราเป็นนางฟ้า
ตกแล้ว
จะขึ้นแล้วเราก็ขึ้นไปดูเฉยๆแหละ
ที่นี่อืมไป
ใครที่เคยมาญี่ปุ่นครั้งแรก ถ้าเกิดว่าเห็นอันนี้คุณจะคิดว่ามันคืออะไร ยายเลยบอกว่ามันคือลูกชิ้นปลา แม่ก็เลยจะซื้อไปให้ยายเลยชิม ให้รู้ว่านี่มันไม่ใช่ลูกชิ้นปลา ใครที่เคยมาญี่ปุ่นนะ
ろっぴゃくえんのお返しです。
ครั้งแรกคิดเหมือนกันกับแม่เดียวไหมว่านี่มันคือลูกชิ้นปลาชัดๆคือมาถึงคือวิ่งเข้าหาเลยอะ
怖い怖い。なんか
เพราะว่าอยากจะกินลูกชิ้นปลามาก แล้วน้ำมันก็ดำๆนะ แต่ว่ามันไม่ใช่
はい、どうぞ。
ไฮ
ありがとうございます。
นี่ ได้แล้วลูกชิ้นปลาของยายเลย เราก็จะไปให้ยายเลยกิน ยายเลยบอกว่า โอ้ยแม่กินลูกชิ้นปลาว่าซั่น คือแบบว่าแม่เดียวมาญี่ปุ่นครั้งแรกก็เหมือนกันเลย วิ่งเข้าใส่เลยจ้า คิดว่ามันคือลูกชิ้นปลา เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บว่าซั่น เอาเลยลูกชิ้นปลาเจ้า ชิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่ลูกชิ้นปลา มันเป็นจั่งใดลูกชิ้นปลาเจ้ามันเป็นจั่งใด
โอ้
สีหน้าคนเสียใจ
ใครจะสวยเนาะ
สี สีหน้าคนเสียใจเอาไปให้ย่าพุ่นนะ 大丈夫แฮงบ่มีแขว
แต่ว่ากินปลา
ゆっくり食べてね。
何それ。それ何？
お団子。
できたね。
อืมซื้อเอา
うん、食べて。
อืมแซ่บแซ่บ
おいしい？もっと食べる？食べない。パパ食べる？いいよ。いい？ではま。パパ。パパは？
見たやっぱ竹。
うん。
レッドリーブの。
ก็เรียกไป
すごい。
雪、雪のも。
ไม้หนึ่งคือเรากินกันทั้งบ้าน พอเรากินอีกหลายอย่าง หมอกมันเริ่มจะไปแล้ว เราก็จะรออีกสักพักหนึ่ง
ขี่บ่ไกลขี่มังกรมังกรปุ่นภูเขาตรงนั้น
ในที่สุดเราก็มาแหละ เพราะว่า เพราะว่าหมอกมันเริ่มแบบไปแล้ว
出発いちじごじゅっぷんですね。
ให้
チケットよろしいですか？
ให้
はい、ありがとうございます。ご案内までお待ち。
เฮ้ย นี่ก็คือ เส้น
บ่คือบ่มาเผยเฮา
เอ็นที่เขา ยังบ่ฮอดเวลา ที่เขาไอ้นี่ มันคงจะแข็งแรงมาก
ไม่หยังบายเบิ่งหยัง
อันนี้เด้เส้นอันนั้นที่เขาแขวนไว้นั่นน่ะ
นั่นล่ะคนมันแข็งแรงเนาะ ต้นสลิง はい、お待たせ。いらっしゃいませ。いってらっしゃいませ。
รถคันนี้เป็นของเราสามคน
どうぞ。
ありがとうございます
นี่คุณบอก
อืม
บาย
โอ้ยฟ้าแจ้งเลยเลย
เออเลยเวียนไปเย็นเหลียวเบิ่ง
ฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วท่าน มันก็สิโยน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 ขึ้นไปแล้วบัดนี้
โนแป้งล่ะ รถไฟกำลังจะไปแล้วนะกุ๊กกิ๊ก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 ไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยเลยพี่เดี๋ยวมากงมาพี่
โอ้โอ้
พี่
โอ้โอ้โอ้
<laughs> いいよかっこいいよ
อืม
โอ้ยนะเดียวมาคุง
โอ
นี่ทุกท่านมันก็จะเห็นแบบนี้
้ อืมโอ
นี่เล้ย ข้างล่างมันก็เป็นน้ำตก พี่เดียวมากงนี่
อืม
คุณถ้าคุณบินหิมะเยอะเลยนู่นนี่โอ้ยท้องฟ้าเปิดเนี่ย เป็นใจให้ยายเลยนะเนี่ย
ตุลุยตุลุยตุลุยลงไปแล้วนี่ตุลุยขึ้นไปแล้
โอ้ย
ว
世界がちっちゃく見える。
อืม มิรุแน่
อยากไปชี้กุกกีนะก็ได้มาชี้โอ้
ได้ขี่แล้วเด้อยายเลยบุงกี
ไปชี้กุกกีแล้วไปชี้
อยากมาก็พามาขี่แล้ว บุงกีเจ้า
มาชี้ปุงกีแล้ว
แต่มาขี่บุงกีกับหลานแล้ว โอ้ใครอยู่ตัวมันไปแล้วหมอกมันเห็นแล้ว
มันก็บ่ตกใจได้ละเนาะ
อืม
ว่าสิตกใจบ้าความบ่แม่นขี่รถถึงตกใจก็
อืม
ลงบ่
อ่ะโล่งเสร็จแล้ววันนี้
ในเวลาก็ยังมาขึ้นใหม่
อืม
โอ้เก่งแท้เนาะญี่ปุ่นไอ้อ้ายญี่ปุ่นเจ้าก็เก่งแท้เนาะ
ไปลูกไปนำหน้าไปเลยลูก ございます。はい。入って。ไปขึ้นไปเอาขึ้นไปว้าきれい。すごい。
パパ、ひゃくえんちょうだい。
ฮะมาเจ๊
あげたい。
สวยเจ๊น้ำตกที่เราไปเมื่อวานทุกท่าน สวยมาก
อืมเขามาพันจ้ะ
เนี่ยน้ำตกที่เราไปเมื่อวานเนี่ย เราไปยืนอยู่ตรงนั้นทุกท่าน ตรงตึกขาวๆข้างล่างนั่นน่ะ ยายเลยก็บอกว่า อยากกินนั่นนั่นเนาะสันอยากกินข้าวจี่วะสัน
กินได้บ่เป็นคน
วันนี้ก็อยากกินลูกชิ้นปลาวะซะเลยจัง ให้เลยดูด้วย
出た。
ฮะให้ยายดูด้วย สอนยายด้วยเขาดูยังไงลูกดูยังไงสอนยายด้วย โอ้ใช่แต่โอวาดิเนาะเฮ้ยคุยโอวาดิหมดเวลาแล้ว すごいดูแล้ว มันเป็นโชคดีของยายเลยอีกแล้ว ดีนะที่เราแบบว่า โตเตโตเตอยู่ข้างล่าง อากาศก็เลยดีเลยทีเดียว เมฆหมอกก็เดี๋ยวจังไม่สั่นลูกไม่สั่น
谷口階段。
はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
これ以上。
อันนี้ก็ปล่อยอันนี้ก็ปล่อยกันกัน คุยเบิ่งทาง ไม่เห็นทาง
พอเราลงมาอากาศก็แจ่มใสเลยทุกท่าน นี่ จากที่เรามาถึงนะ มันมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้คือมันแบบสว่างหมดแล้วอะนะ อย่าเลยเขาอย่าเลย อย่าเลยทำบุญมาเยอะ เราก็จะได้เห็นแบบทางที่แบบว่าเราขับกันมาเนี่ย ความคดเคี้ยวของเขาอะมันเคี้ยวขนาดนี้ทุกท่าน แล้วก็เนี่ยน้ำตก よかった。
よかったね。
よかった。
すごいね。
行けばよかったのに。
晴れ女だね。晴れ女。
うん。晴れ女。
ビスケット味だ。
おいしいばあちゃん。
僕はね、もうあんこが好きになっちゃった。
กินขนม
あんこが嫌いな僕は。
เนี่ยคุกกี้นี่มันอร่อยมาก มันคล้ายๆกับคุกกี้สิงคโปร์แต่มันอร่อยมาก ありがとうございます
ママママ、僕あんこ、ママ、僕さ、昔からあんこ嫌いって言ってるでしょ。
うん。
あんこ好きになっちゃった。
本当美味しかった
これ食べて美味しくなった。
よかったじゃん。
よかった。よろしくお願いします。
次どこ行くんだっけ？
帰るよ。
あ？
帰るよ。
帰る。
ทะเลสาบ ทะเลที่โดนสาป เราก็จะไปเดิน พายเลยเดินขึ้นไปทางโน้น เราก็แวะระหว่างทาง เจอศาลเจ้า สวยมาก อยู่หน้าทะเลสาบ เหมือนเขามีคณะทัวร์มาลงเลยอ๋อ นี่เป็นโรงทานเหรอ เขามาแจกของ ทำอะไร น่าจะเป็นโรงทาน เป็นโรงทาน
เฮ็ดหยัง
จักคือโรงทานนี่ล่ะ อ่ะอี อี อี いいですか？ありがとうございます。
อ่าขนม
<laughs> เป็นบุญของยายเลยมาเจอโรงทานพอดี หอบกันแบบอีลุงตุงนางแบบได้ โอ้โห ที่นี่เขาแจกกันแบบว่า เขาแจกกันแบบงานใหญ่นะเนี่ย แจกกันแบบ แจกแบบ แจกเตาแก๊สอย่างเงี้ย แจก เครื่องออกกำลังกาย
เมืองไทยญี่ปุ่นก็ยังมีอารมณ์ทาน
พูดนะ หอบกันกลับบ้านพูดนะ แจกข้าวสารถุงใหญ่เลย ดู
อืม
<laughs> พูดนะ ว่างย่ายเนี่ยสิหอบไปได้บ่นั่นนะ
ได้นี่มาต่อ
นี่ก็จะเป็นแบบที่ไหว้ ที่นี่น่าจะศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าขนาดเราเพิ่งเข้ามานะ เราก็ยัง เราก็ยังได้รับของแจกค่ะทุกท่าน แสดงว่าที่นี่นี่ไปเข้ามารู้สึกอุ่นใจมาก วัดนี่ศักดิ์สิทธิ์ เขามากอะไรของแจกเลย ดูหอบกันแบบว่าแจกกันเป็นกล่องๆ มาม่าก็แบบว่าแจกกันเป็นกล่องๆ อีเนาะ อีเนาะ อีเนาะเนี่ยมา สุโกย ดูของที่เขาแจกเด็กๆอ่ะ
僕のヒーローアカデミア。
これ高いでしょ
อืมอันนี้มันหยัง
これ一個は一個さんびゃくえんよね。ของที่เขาแจกอะไม่ใช่ของธรรมดาทุกท่าน
มันหยัง
ของราคาแพงด้วยเนี่ย ขนมอันนี้นะ อันนึงก็แบบสองร้อยสามร้อยเยนนะ
<laughs> โอ้ห้าคนเอาจน
สุโกย
เอามือไปยังไง
เขาแจกกันแบบ แจกกันแบบสุดๆเลยอะ เอามา เอามา เอามาจัง เอามาเปิดเบิ่งจักอันดู เอามาเปิดดูว่ามันมีอหย่างแหน่ เนี่ย
อืมอืม
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นมาม่าคัพใช่ไหม อันนี้ก็ร้อยเยนแล้วเนี่ย ร้านร้อยเยนเนี่ย อันนี้อีก อันเนี้ย
อันนี้ก็แซ่บด้วยขนมมันบ้าดวงดวงชะตานี่ปีนี้นี่
นี่ แล้วก็ これすごいね。
อืม
うん、これアルミ箔取って。
อืม
すごい。
ได้คือกัน ลุยถ้วยก็ได้เยอะอยู่นะ
<laughs> ยายเลยยายเลยมีความปลาบปลื้มมาก
ละลุยถ้วยนะ
<laughs>
かわいいわね。
疲れたパパ。
疲れたよ。
<laughs> สกแรงสกแรง
วัดอีบัน ขึ้นไป
มีแจกของอีกบ่
มีแจกอีบวัดเนอะ
チュース。
ปิด
อืม
หมดเท่านี้เออ
ว่าหิมะ หิมะมันเยอะ
หมดเท่านี้
雪いっぱいだから。
พ่อมาว่าจะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนที่เราเคยเคยมาแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นเรามาตอน Red Leaf เนาะ เมโปรเลยนะ Red Leaf นะ เส้นไก่ปะ
うん。そうそう。
นั่นแหละ สวยมาก เป็นแบบใบไม้สีแดงแบบภูเขาแบบเนี่ย ภูเขาแต่ละลูกที่เราเห็นเป็นขาวๆหิมะตอนนี้คือมันจะเป็นแบบสีแดง เป็นใบไม้เปลี่ยนสีทุกท่าน สวยมากๆ แต่ว่าเขาปิดทางขึ้น เพราะว่ามันยังมีไอ้นี่อยู่หิมะอยู่ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันของยายเลยค่ะ อยากจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะคะ ลูกเขยก็พามาขึ้นนะคะ ฟ้าเปิดให้ยายเลยขึ้นไปเห็นวิวสวยๆค่ะ แถมตอนลงมานะคะ ก็ได้ของฟรีนะคะ จากโรงทานอีกค่ะยายเลยดีใจสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะมิเรียวต้องขอกราบขอโทษนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ คลิป YouTube ค่อนข้างที่จะวิวต่ำมากๆนะคะ รายได้ก็ต่ำไปด้วยค่ะก็เลยอยากจะหันไปทำ Facebook บ้าง ทำ TikTok บ้าง เพื่อจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ แต่เราอยากทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันบริหารเวลาไม่ได้ค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งงอนแม่เรียวนะคะ จะรีบบริหารตัวเองแล้วก็กลับมาตอบคอมเมนต์ตามปกติค่ะ ยังคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาที่นี่ เพราะมาเขาอยากกิน คือแถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีทุกท่าน มันไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยมีนะ มันไม่มี
เห็นบ่มาฮอนนี่ได้กินเนื้อกินกินแล้ว
อืม <laughs> ยายเลยบอกว่า แค่ลงรถมาก็ได้กินเนื้อแล้วยายเลยก็จะ
พวก
รักแต่รักแตนแล้ว เพราะว่ายายเลยไม่กินเนื้อ แต่ก็ต้องมาเพราะว่าพ่อมาเขาอยากกินอ่ะ แถวบ้านเรามันไม่มี อาศัยเวลาเราออกไปข้างนอกไกลๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบร้านอยู่เงี้ยพ่อมาเขาก็ขอขอกิน ก็ให้กินเพราะว่าแกเหนื่อยไงขับรถตามใจคนขับรถหน่อยวันนี้ เลยก็บอกว่ากินเถอะอยากกินอะไรก็กินเอาเด้งเด้งเด้งอะไรตัวใส่มา
อืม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 
เยเลยเยเลยโอ้ยว่าสัน
ソースは
ママ。
ニンニクと
ニンニク
ニンニクで。
ของเรียวจังโกสมาเซโต
こちら牛肉カットします。爆弾ハンバーグの原材料、牛肉ひゃくパーセントとなっておりますので、ミディアムがおすすめでございます。焼き加減気になりましたらお申し付けください。はい、鉄板熱いのでお気をつけください。はい、マスクお持ちいただけますか。
あそこ。
気をつけてください。はい、おソースの方でが気になりましたらお召し上がりください。はい、爆弾ハンバーグミディアムがおすすめです。
はい。
はい、ここでですか。はい、加減気になりましたらお申し付けください。お肉カットします。はい、じゃあマスクをお持ちいただけますか。はい、おソースの方に気になりましたらお召し上がりください。ハンバーグミディアムがおすすめです。こちらタルタルソースですね。
อืมหมูโก้ยเลย
はい、こちらで全部おさらいですか。はい。
โอ้ โอ้ยายเลยไม่กินเนื้อก็เลยสั่งอันนี้แต่จังไม่เอาลูกไม่เอาไม่ให้ของตัวเองไม่ให้กิน
食べたい。
ขอก่อนสิลูก
いちご食べたい。
うんうんうん。
いちご食べたい。いちご食べたい。
うん、あ、กินเร็ว
ขอบคุณครับด้วยนะลูก
はい、こちらでいただきますね。はい、ごゆっくりどうぞ。
น่ะนั่นเป็นทั้งพ่อทั้งลูกย่าอยากกินได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวจังพอแล้วลูกไม่เอาแล้ว
ไปกินก็
กินซะเลยกินรส
ไปไปจำใจไปซะนี่ไปก็ทั้งไห้ทั้งเขามา มันหนักของ ผูกใหญ่ไปจริง
คือแก้วมันแบบเป็นแบบข้างล่างแคบๆใช่ไหมข้างบนมันจะกว้างๆมันก็จะกลิ่นขึ้นมาเลยกลิ่นหอม เราก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเราก็จะต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง パパよろしくお願いします。
สำหรับคลิปนะคะ พายายเลยเที่ยวนิโกะนะคะ ก็ขอจบลงในคลิปนี้ค่ะ จะยาวไปไหน หลายๆท่านก็คงจะเบื่อแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าคลิปของยายเลยนะคะ ยังเหลืออยู่อีกประมาณ สองถึงสาม คลิปนะคะ ยังมีอีกหลายที่นะคะ ที่เรานะคะจะพายายเลยไปค่ะ เพราะว่าลูกเขยมาร์คบอกว่ามาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องพาเที่ยวให้เต็มที่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ยังคอยให้กำลังใจกันเสมอค่ะ รักทุกท่านเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ